ความคิดถึงที่ไม่เหมือนกัน ลุงตู่ในสมองซีกขวาและหัวใจซีกซ้ายของการเมืองไทย ในประเทศที่ผู้นำเปลี่ยนได้ แต่ความรู้สึกเปลี่ยนยาก ลุงตู่ยังติดอยู่ในสมองซีกขวาและหัวใจซีกซ้ายของการเมืองไทย บ้างคิดถึงเพราะสิ่งใหม่ไม่น่าไว้ใจ บ้างเจ็บ เพราะเคยฝากความหวังไว้กับคนที่เปิดประตูให้ศัตรูเดินกลับมา ท่ามกลางรัฐบาลที่อ่อนแรง และพรรคใหม่ที่มีแต่คำใหญ่คำโต ประเทศไทยจึงยังติดอยู่ในวงกลมเดิม คนเก่าไม่หาย คนใหม่ไม่เกิด และอนาคตก็ยังไม่มา ในประเทศที่ผู้นำมักกลายเป็นอดีตอย่างเงียบเชียบ หลังพ้นอำนาจ ชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือที่เรียกติดปากว่าลุงตู่ กลับยังวนเวียนอยู่ในบทสนทนาทางการเมืองอย่างเหนียวแน่น ไม่ใช่เพราะเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหว ไม่ใช่เพราะคำกล่าวแบบเผ็ดร้อนอย่างที่เคย หากเพราะชื่อของลุงตู่ยังปรากฏอยู่ในสมการทางอารมณ์ของสังคม ที่กำลังสั่นไหวกับปัจจุบัน และหวั่นไหวกับอนาคต ช่วงเวลาไม่ถึง1 ปีหลังวางมือจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ลุงตู่ได้รับแต่งตั้งเป็นองคมนตรี ขยับบทบาทจากผู้ใช้อำนาจฝ่ายบริหาร มาเป็นผู้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท เป็นการล้างมือจากสนามการเมืองอย่างสมบูรณ์ในทางรูปธรรม ทว่าในทางความรู้สึกของผู้คนกลับไม่ได้เกิดช่องว่าง หากเกิดเงาที่ยังปกคลุมทั้งฝ่ายรักและฝ่ายรังเกียจ เพราะในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง ทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปี และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างพลิกผัน โทษจำคุก 8 ปี ถูกลดลงเหลือ 1 ปี และเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลทันทีโดยไม่ต้องผ่านเรือนจำ แม้ทั้งหมดจะเป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายเปิดช่องให้ แต่ผู้คนจำนวนหนึ่งก็จับจ้องไปที่ชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลดโทษในครั้งนั้น ไม่มีใครกล่าวหาว่าทำผิดกฎหมาย ไม่มีใครตั้งคำถามต่อพระราชอำนาจ แต่ร่องรอยความรู้สึกในสังคม กลับพาให้ชื่อของลุงตู่ผูกโยงเข้ากับภาพใหญ่ของประเทศที่กำลังวุ่นวาย ทั้งความอ่อนแอของรัฐบาลชุดใหม่ การไร้กลไกคัดกรองและต้านทานอำนาจเดิม และการกลับมาอย่างราบรื่นเกินคาดของเครือข่ายที่เขาเคยล้ม และนั่นทำให้ชื่อของลุงตู่ไม่อาจถูกจัดเก็บเข้ากรุในฐานะอดีตได้อย่างสมบูรณ์ เพราะในสมองของคนบางกลุ่มยังถูกนับว่ามีค่า ขณะที่ในหัวใจของอีกหลายคนยังคงคาใจไม่หาย แม้จะพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเกือบ 2 ปีเต็ม แต่ชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่กลับปรากฏอยู่ในแทบทุกบทสนทนาการเมืองไทย ไม่ใช่เพราะเขาปรารถนาจะหวนคืนเวที แต่เพราะหลายคนไม่เห็นใครที่ดีกว่า ขณะที่ความนิยมของรัฐบาลใหม่ ภายใต้การนำของนายรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกำลังสั่นคลอนด้วยภาวะไร้เอกภาพ ไร้การตัดสินใจ และไร้ความชัดเจนด้านนโยบาย ชื่อของบิ๊กตู่ก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง ในฐานะความคุ้นเคยที่ยังพึ่งพาได้ ในโลกโซเชียลมีเดีย ชาวเน็ตบางส่วนเริ่มหยิบเอาเพลงเก่าอย่างลุงตู่อยู่ไหน กลับมาโพสต์และแชร์กันอีกครั้ง พร้อมคำบรรยายอย่าง คิดถึงยุคที่ไม่ต้องมีพ่อบงการลูก หรืออย่างน้อยลุงตู่ก็พูดเอง เดินเอง ไม่ใช่หุ่นเชิด เสียงสะท้อนเช่นนี้กำลังขยายตัวจากกลุ่มเล็กไปสู่สังคม ทักษิณชินวัตร อดีตนายกผู้หลบหนีคดียาวนานอยู่ต่างแดน กลับมาอยู่เมืองไทย ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับการขึ้นดำรงตำแหน่งของบุตรสาว และแม้ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาล ก็ไม่มีใครสงสัยว่าคนที่กดปุ่มควบคุมอยู่เบื้องหลังคือนายทักษิณเอง คนจำนวนมากจึงเริ่มเปรียบเทียบ ลุงตู่ที่พูดเอง คิดเอง ตัดสินใจเอง กับนายกหญิงคนปัจจุบันที่มีผู้สั่งการอยู่หลังม่าน จนเกิดเป็นความรู้สึกคิดถึง ไม่ใช่เพราะลุงตู่ดีเลิศ แต่เพราะผู้นำในวันนี้แย่เกินจะฝากอนาคต และในขณะที่ผู้นำคนใหม่ถูกวิจารณ์ว่าไม่มีพลังนำ ไม่มีอำนาจแท้จริง และกำลังทำให้ประเทศลื่นไถลลงสู่ความล้มเหลว คนบางกลุ่มจึงเริ่มหวนมองกลับไปอย่างยุคที่อย่างน้อย ก็ยังมีคนจับพวงมาลัย แม้อาจจะไม่ถูกใจทุกการตัดสินใจก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจกว่าการวิจารณ์จากฝ่ายตรงข้าม คือความผิดหวังจากกลุ่มที่เคยสนับสนุนลุงตู่เอง กลุ่มอนุรักษ์นิยมจำนวนไม่น้อย ที่เคยยืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตลอด กลับกลายเป็นกลุ่มที่ตั้งคำถามแรงที่สุดในวันนี้ ไม่ใช่เพราะเปลี่ยนขั้วแต่เพราะยังยืนที่เดิม ขณะที่อดีตผู้นำที่เคยฝากความหวังไว้ วางมือ โดยไม่เหลือแม้แต่กลไกป้องกันการหวนคืนของระบอบเดิม การกลับมาของเครือข่ายทักษิณที่รวดเร็วและไร้แรงต้าน รวมถึงการลดโทษคดีของอดีตศัตรูทางการเมืองที่เกิดอย่างพลิกผัน และการถอยห่างออกจากเวที โดยไม่มีแผนรับมือใด ๆ ล้วนทำให้ผู้สนับสนุนจำนวนหนึ่ง รู้สึกว่าถูกทิ้งไว้กลางสนาม คำถามที่เจ็บที่สุดจึงไม่ใช่เสียงจากฝ่ายตรงข้าม แต่คือเสียงภายในฟากฝั่งเดิมของพลเอกประยุทธ์เองว่า รักษาอำนาจไว้เกือบ 10 ปี เพื่อส่งต่อให้ระบอบเก่ากลับมาเพื่ออะไร ความรู้สึกเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากอคติ แต่เกิดจากความคาดหวังอันยาวนาน และเมื่อความคาดหวังเหล่านั้นถูกปล่อยให้หลุดมือ โดยไม่มีคำอธิบาย มันจึงกลายเป็นความผิดหวังที่หนักยิ่งกว่าคำด่าจากฝ่ายตรงข้าม และนี่คือเหตุผลที่ลุงตู่ยังไม่จางหายจากความคิดของผู้คน ไม่ใช่เพราะเขาจะกลับมา แต่เพราะในความรู้สึกของสังคมจำนวนมาก เขายังเป็นตัวแปรที่ทำให้ทุกอย่างมาถึงจุดนี้ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ในสังคมไทยวันนี้ ชื่อของลุงตู่ไม่ได้เลือนหายไปตามกาลเวลา แต่กลับกลายเป็นตัวแปรร่วมของทั้งสองขั้วอารมณ์ ฝ่ายหนึ่งยังคิดถึง เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับผู้นำปัจจุบันแล้ว รู้สึกว่าบ้านเมืองเคยนิ่งกว่านี้ ตัดสินใจเด็ดขาด แม้จะแลกมากับข้อครหา อีกฝ่ายยังวิจารณ์ เพราะมองว่าเขาคือคนที่ปล่อยให้สิ่งที่เขาเคยต่อต้านย้อนกลับมาโดยไม่มีแรงต้าน นี่คือความคิดถึงที่ไม่เหมือนกัน ฝ่ายหนึ่งใช้สมองซีกขวา คิดถึงความคุ้นมือ ความเด็ดขาดในวันที่ประเทศมีทิศทาง อีกฝ่ายใช้หัวใจซีกซ้ายของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเอง ที่เจ็บลึก เพราะผู้นำที่เคยฝากความหวังไว้ กลับเดินจากไป ทิ้งสนามไว้ให้ศัตรูเดินกลับมาอย่างไร้ต้าน สิ่งที่ทำให้ความผิดหวังนั้นรุนแรง ไม่ใช่การวางมือ แต่คือการวางมือโดยไม่มีอะไรป้องกัน ไม่มียุทธศาสตร์ส่งต่อ ไม่มีแรงต้านโครงสร้างที่เคยประกาศว่าจะล้ม จนหลายคนรู้สึกว่าเขาเพียงแค่หยุดศัตรูไว้ชั่วคราว แล้วเปิดทางให้เดินกลับเข้ามาอย่างไร้ต้าน ในสังคมที่ระบบไม่แข็งแรงพอให้คนใหม่เติบโตได้จริง ผู้คนจึงกลับไปหาความทรงจำไม่ใช่เพราะทรงจำเหล่านั้นดีเลิศไร้ที่ติ แต่เพราะสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ยังไม่ดีพอให้ยึดเหนี่ยวใจ ความคิดถึงลุงตู่จึงไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์หรือการเมืองฝ่ายใด แต่มันคือคำตอบชั่วคราวของสังคมที่ยังไม่พบอนาคตที่น่าเชื่อถือ ประชาชนจึงไม่เดินหน้า แต่หันหลังกลับไปมองคนเก่า ไม่ใช่เพื่อเชื้อเชิญให้คืนเวที แต่เพื่อถามตัวเองว่าทำไมตอนนั้นมันยังรู้สึกว่าเดินได้มากกว่านี้ และนั่นคือวงจรซ้ำซากของการเมืองไทย เมื่อความล้มเหลวของคนใหม่ กลายเป็นเชื้อไฟในการคืนชีพให้คนเก่า และเมื่อคนเก่าเคยทำพลาด แต่ระบบไม่เคยเรียนรู้จากอดีต อนาคตจึงไม่เคยเกิดจริง เราไม่เคยสร้างระบบที่ล้มได้แล้วลุกใหม่ให้ดีกว่า มีแต่ระบบที่ล้มแล้วกลับไปหาคนเดิม เพราะไม่มีอะไรใหม่ที่พาเราออกจากวงจรนี้ได้เลย เมื่อคนเก่ากลายเป็นความคุ้นมือที่สังคมยังไม่กล้าวาง และคนใหม่กลายเป็นสิ่งทดลองที่ยังไม่มั่นใจจะใช้จริง การเมืองไทยจึงติดอยู่ในลูปเดิม วนกลับสู่บุคคลมากกว่าก้าวหน้าไปสู่ระบบ ไม่มีใครเถียงว่าการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากคนรุ่นใหม่ แต่เมื่อพรรคที่ประกาศตัวเป็นความหวังแห่งอนาคตอย่างพรรคประชาชน ยังหลงไหลอยู่กับวาทกรรมคำโต เสียงดังแต่ลอยฟ้า พูดราวกับการเมืองเป็นห้องเรียนปรัชญาไม่ใช่สนามต่อรองผลประโยชน์ พูดเรื่องอุดมคติโดยไม่แตะพื้นของความจริง โจมตีระบบโดยไม่เคยเข้าใจว่าระบบนั้นทำงานอย่างไร และเสนอทางออกทั้งที่ยังไม่เข้าใจโจทย์ของประเทศอย่างแท้จริง พรรคประชาชนอาจมีไฟ มีฝัน มีภาษาวัยรุ่นที่ปลุกใจในโซเชียล แต่การบริหารประเทศไม่ใช่การตั้ง status หรือปะทะเชิงวาทศิลป์ สิ่งที่ประชาชนต้องการไม่ใช่คำคม แต่คือความสามารถในการบริหารประเทศ ท่ามกลางความซับซ้อนของผลประโยชน์ กลากกลไกรัฐ และเครือข่ายอำนาจที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ด้วยแค่การตะโกน ในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนหลักของรัฐบาลกำลังเผชิญวิกฤตศรัทธาอย่างเงียบและลึก เมื่อหลายคนมองว่า รัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่รัฐบาลของประชาชน แต่คือรัฐบาลของทักษิณที่คุมเกมผ่านลูกสาวตัวเอง เมื่อคนเก่าอย่างพลเอกประยุทธ์ถูกวิจารณ์จากหลายด้าน แต่คนใหม่อย่างแพทองธารกลับยังไม่มีพลังนำหรือแม้แต่ภาพความเป็นผู้นำที่ชัดเจน สังคมก็กลับมาหาคนเดิม ไม่ใช่เพราะเขาดีที่สุด แต่เพราะคนใหม่ยังไม่อาจเทียบได้แม้แต่ครึ่ง การเมืองที่ยังต้องเลือกจากความผิดหวังไม่ใช่ความหวัง จึงยังไม่อาจเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคสมัยใหม่ได้จริง ในระยะยาว หากพรรคประชาชนยังหลงคิดว่าเปลี่ยนประเทศได้ด้วยวาทกรรม OR แต่กลวงเปล่า และพรรคเพื่อไทยยังเดินใต้เงาอำนาจตระกูลชิน การเมืองไทยก็จะยังติดอยู่ในวงกลมเดิม ที่ความรู้สึกวนซ้ำมากกว่าการเปลี่ยนแปลง คนเก่าไม่หาย คนใหม่ไม่เกิด และอนาคตก็ไม่วันมาถึง